มันดูตัวเองได้จากอีกแพลตฟอร์มหนึ่งอะแบบ จากอีกเครื่องหนึ่งอะแล้วใช้ของตัวเองดู ดูได้ปะคิดว่าได้นะ ดูได้ไหมอะ ไม่มันจะหอนไหมอะ ไม่ทราบ ไม่น่าจะหอน ฮัลโหล อะไรวะเนี่ย แสดงว่ามันใช้ดูไม่ได้หรอ มันดูตัวเองได้ปะเนี่ยเขาดูได้ อ๋อ อ๋อ แล้วก็ดูตรงนี้ได้ด้วย เออดี สวัสดีครับ คุณพีธนา อันนี้เล่นๆนะไม่มีอะไร สวัสดีตอนกำลังจะบ่ายครับ จริงๆเข้างานอ่ะบ่ายโมงตรง งานที่ผมทำนะ ได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหม เออ แต่ว่ามานั่งไลฟ์เล่นเฉยๆ เพราะว่า ว่างนิดนึงนะครับ นะโอเค ไหนๆก็เป็นช่องแบบ หลักๆก็เป็นน้ำหอม แต่จริงๆอ่ะ ตอนแรกอ่ะ วันนี้ของยังมาส่งไม่ถึง แต่ว่าคลิปต่อไปไม่ใช่คลิปเกี่ยวกับน้ำหอม แต่ก็เป็นน้ำหอม งงปะ เออ นั่นแหละ ก็ ผมว่ามันน่าสนใจ เพราะว่า อันนี้ก็เกริ่นเล่นๆ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาของคนที่ใช้น้ำหอม แต่มันก็เป็นปัญหาของบางคน เช่น เราอยากได้ครีมกันแดด ประเทศไทยเรามันร้อนใช่ไหม ร้อนมาก โคตรร้อนอ่ะ แล้วก็เลยอยากจะได้ครีมกันแดดสักอันหนึ่งมาใช้ สวัสดีครับทั้งสี่ห้าคน ผมก็เลยสั่งครีมกันแดดอันนึงมา แต่ว่าถึงผมจะรีวิวสิ่งที่เป็นกลิ่นหอมอ่ะ แต่ผมก็ต้องยอมรับว่าบางทีอ่ะเรามีความหงุดหงิดใจ เคยแบบว่าซื้อครีมอะไรมาทา คือบ้านเรายังไงมันก็ต้องทากันแดดด้วย แล้วแบบรู้สึกว่ากลิ่นครีมอ่ะมันตีกับกลิ่นน้ำหอม เข้าใจใช่ไหม ผมก็เลยไปเจอครีมตัวหนึ่งมา สั่งจาก Shopee วันนี้น่าจะมาส่งก็เลยถ่ายคลิปไม่ทัน น่าจะ พรุ่งนี้ถ้าทันนะ ก็คือจะรีวิวครีมตัวนั้นว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวไปลองก่อน แล้วก็ เอามาแนะนำให้คนได้ชมกัน เพราะว่ามันเป็นครีมกันแดด SPF 50 PA บวกบวกบวกที่ ไม่มีกลิ่น คือบางทีเราไม่ได้ต้องการครีมที่มีกลิ่นเข้าใจไหม สวัสดีครับคุณ อะไรนะ ฟาจิส คุณแม็กแล้วกัน ข้างหลังมันอ่านว่าแม็กอะสวัสดีครับคุณ อิปโป้ใช่ไหมครับ สวัสดีครับ ก็เลยมาไลฟ์เล่นๆเนาะ น้ำมูก <laughs> คนเป็นภูมิแพ้เข้าใจกันหน่อยเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวนะครับ เพราะว่าผมว่ามันน่าสนใจสำหรับครีมกันแดดที่ไม่มีกลิ่น มันจะได้ไม่มาตีกับกลิ่นน้ำหอม บอกเลยนะว่าถ้าคุณอยากให้แบบตัวมันหอมจริงๆจังๆอ่ะ ได้ให้น้ำหอมติดทนอ่ะ เราสามารถซื้อครีมที่เป็นแบบกลิ่นน้ำหอมมาใช้ได้ แต่ว่าไอ้ครีมพวกนั้นมันก็ไม่มีกันแดดหรอก แต่ถ้าสมมติว่าคุณแบบว่าอยากจะได้ครีมกันแดดสักตัวหนึ่ง อันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนนะ แต่ว่าไปเจอมาก็เลยซื้อในราคาน่ารักอ่ะ ครีมกันแดด SPF 50 PA บวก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  แล้วดันไม่มีกลิ่น ผมว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบใช้น้ำหอม ครับคุณแม็ก เอาจริงๆเหรอครับ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาดูนะ <laughs> อุ๊ย พุงออกไหมเนี่ย อ๋อก็ออก เป็นคนเนาะ <laughs> ยืนให้ดูเลยก็ได้อะ นี่ คือเวลาเห็นในคลิปอะ คือจะไม่ค่อยเห็นหุ่นเราหรอก มันเห็นครึ่งตัว คือชีวิตจริงหุ่นเป็นคนหุ่นประมาณเนี้ย เข้าใจไหม หุ่นเป็นประมาณนี้ <laughs> อุ๊ย เพิ่งรู้ว่าในคลิปมันเห็นแบบถึงขาด้วยอะ ดูอยู่ในแท็บเล็ต รู้เลยว่าเตี้ย สูง 170 นะครับ แต่มันไม่เหมือน 170 เคยปะ คือเข้าใจฟิวแบบว่า คือสูง 170 แต่ว่า เหมือนไม่ 170 อะ สวัสดีครับ เข้าท่า ใช่ ผมตามหาอยู่นะทุกคน ผมพูดจริงๆ คือกันแดดอะ คือเราก็ต้องเข้าใจเวลาที่การตลาดเขาทำแบบครีมอะไรมาสักอย่างหนึ่งอะ เขาก็จะใส่กลิ่นเล็กๆน้อยๆ คุณเข้าใจว่ามันจะมีกลิ่นครีม เก็ตใช่ไหม มันจะมีกลิ่นครีมอะที่แบบว่าเราดมไปแล้วเราจะรู้สึกว่าไอ้นี่กลิ่นครีม แต่ว่าอันนี้มันเปรยมาเลยอะ ของมิซูมิเปล่าวะ ไม่รู้อะ จำไม่ได้ ของมิซูมิมั้ง แต่เขาบอกว่ามันเป็นครีมที่ไม่มีน้ำหอม ผมก็รู้สึกว่า คือเป็นครีมที่ไม่มีกลิ่นเลยอะ ก็รู้สึกว่าอันนี้ตอบโจทย์คนที่ใช้น้ำหอม แล้วก็ อาจจะแทรกอะไรบางอย่างเข้าไปในคลิปด้วย เพราะว่า อันนี้ทุกคนพูดตามตรงนะ คนที่เข้ามาดูตอนนี้จะต้องรู้ว่าเราอ่ะอวยสิ่งนั้นมาก นั่นก็คือ ชองปองกรี เลเมลเอลิเซอร์ใช่ไหม แล้วฉันก็เคยพูดไปตั้งแต่รีวิวว่า สักวันหนึ่งฉันจะซื้อขวดเต็มขวดใหญ่แล้วก็ตอแหลตลอดคือไม่ได้ตอแหลคือมันหาซื้อยากพูดจริงๆมันหาซื้อยาก คือผมจะเล่าให้ฟังเลยนะไอ้ชองปองกรีสีทองตัวเนี้ยที่ มันฮิตเหลือเกินตอนเนี้ย คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเจอใน EVEANDBOY แล้วแบบขนาด 125 ml อ่ะ EVEANDBOY ขาย 3,700 มั้ง คือ ว้าว คือแบบ ว้าว 3,700 125 ml แล้วเรามั่นใจได้เลยว่าเป็นของจริงอ่ะ ไม่ต้องไปลุ้นไม่ต้องไปเสี่ยงอ่ะ คือดีมากไง แต่ว่าตอนนั้นไม่มีตังค์ก็เลยแบบว่า มันก็คงไม่ได้ดังอะไรขึ้นมาหรอกมั้ง ก็คงแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อขวดแบ่งมารีวิวก่อนเป็น feel นั้น พอเงินเดือนออกกำลังจะไปซื้อซะหน่อย ขายไปแล้วนะครับ แล้วก็เขาก็ไม่เอาเข้ามาอีกเลย คือ EVEANDBOY ไม่เอาเข้ามาอีกเลย แล้วก็แบบบิวเทียมก็ไม่มี คือชองปองแบบไอ้ตามร้านอย่างเงี้ย ไม่มีเลยนะ ใช่ใช่ ก็เลยจะเอามาให้ดูได้ว่า ซื้อคนเต็มแล้วทุกคนปรบมือ <laughs> ซื้อสักทีรู้สึกว่า เออมันได้ใช้จริงๆ คือทุกคนรู้ไหมว่าที่ผ่านมาบางทีแบบเราซื้อน้ำหอมมา มันก็จะมีน้ำหอมที่แบบว่า ซื้อเพื่อจะมารีวิวจริงๆ แล้วแบบ ช่องเราด้วยความที่พูดตรงๆรายได้มันก็ไม่ได้เยอะ มันก็รายได้ทั่วไปเอาจริง3 เดือนผมจะได้ทำคลิปอะ3 เดือน เดือนละประมาณ4คลิป4 3 12 12คลิปแบบกูได้เงินอยู่ประมาณแบบ 3,700 น้ำหอมขวดนึงก็เลยแล้วใช่ไหมก็เลยแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะก็เลยแบบว่าเออซื้อแบบ ก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อน้ำหอมขวดใหญ่ทุกคนก็เลยซื้อแบบว่าเป็นหลอดแบ่งมารีวิวอะไรเงี้ยแล้วอันไหนที่ใช้จริงๆก็อยากจะซื้อปรากฏว่าอีชองปลอมมันแบบว่าเออแม่งมันดีจริงๆมันดีว่ะมันดีไอตัวเนี้ยแต่ว่าชองปองตัวอื่นๆเนี่ยผมไม่ได้ชอบนะไม่ได้ชอบมาก เรื่องจริงตอนมีตังค์มากจริงๆตอนมีตังค์แบบคือเราเตรียมไปแล้วอ่ะคือของอย่างเงี้ยพูดตามตรงนะมันก็ต้องใช้คำว่า ใครพร้อมก่อนก็ได้ก่อนอันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคนคือแบบมีตังค์ในกระเป๋าปึ๊บเดินไปซื้อ เออถ้ามีตังค์เราให้ซื้อเลยแต่ตอนนั้นนะเราแค่แบบว่าชั่งใจ <laughs> ถ้าชั่งใจอ่ะก็คือหนึ่งแหละมึงอาจจะยังไม่ได้มีตังค์มากพอที่จะมาใช้เล่นๆเข้าใจไหมซึ่งใช่ฉันก็เป็นอย่างนั้นตอนนั้นนะ โทรศัพท์ แฟด แป๊บหนึ่งน่าจะหลุดด้วย อ่ะ มันมา มันต่อให้ฉันไหม มันต่อยัง เป็นฟิลยัง นั่งลงแล้วนะ แต่ว่าหน้าจอมันเป็นสีขาวดำอีเวนคือฉันงงมากแต่ว่ามันถ่ายทอดออกมาแล้วเป็นสีไม่เป็นไรคือเมื่อกี้พนักงานโทรมาเห็นไหมบอกแล้วว่าสั่งจริง <laughs> สั่งจริงนะครับแล้วก็ครีมน่าจะมาแล้วแต่ว่าถ่ายไม่ทันได้ยินเสียงกันปะ จริงนะครับอ๋อโอเคได้ยิน <coughs> จองปองกระเดเคยมีแต่รุ่นน้องทำแตกโอ้ยเสียดายอันนี้ผมไม่ อันนี้ไม่รู้นะผมไม่แน่ใจคือผมจะบอกว่า ชองปองอ่ะ ขวดแตกง่าย อันนี้พูดจริง ๆ นะ คือก็ไม่แนะนำให้แบบว่าเอาขวดน้ำหอมมา test ด้วยกัน drop test เนาะ คือ มึงไม่ต้อง drop test กันต้องหอม <laughs> คือผมจะบอกว่า ชองปองขวดแตกยังง่าย แต่ว่าไอ้ขวดของผมที่แตกอะมันไม่ใช่ขวดใหญ่เว้ย มันเป็นขวดจิ๋ว คือคุณเคยเห็นไหมที่ผมรีวิวน้ำหอมขวดจิ๋วจิ๋วขวดเล็กๆที่เป็น tester อะ คุณรู้ไหมว่าอันอื่นอะแบรนด์ต่างๆ ขวดจิ๋วอะ Yves Saint Laurent หรือไม่ก็แบบว่า ทุกอันบนโลกใบนี้ไอ้ขวดจิ๋วเล็กๆอะ เอากองกองไว้อะ ตกจากชั้น แต่ว่าข้างล่างมันเป็นพื้นที่แบบว่า มีพรมอะนะ ไม่มีขวดไหนแตกเลย แต่ชองปองแตก2ขวด ผมก็รู้สึกว่าขวดน้ำหอมของชองปองกรีเยน่าจะอ่อนแอว่ะ ไม่รู้นะ อันนี้พอเห็นคุณเกษม ประธาน อ่านไม่ค่อยเก่งเลยยังเสือกจะอ่านอีกกู <laughs> คือผมรู้สึกว่าขวดชองปองแตกง่าย ขวดน้ำหอมชองปองแตกง่ายครับ แตกง่ายจริงๆ แป๊บนึงก็แตกแล้ว เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นด้วย อ๋อ ถึงไหนแล้ว นั่นแหละ เดี๋ยวก็จะพรุ่งนี้น่าจะได้ถ่ายทำ นะ แต่จริงๆอ่ะอยากเจอน้องพนักงานแฟลชคนนี้มาก เพราะรู้ว่าคนที่มาส่งแฟลช เอ็กเพรสคนนี้หน้าตาน่ารัก เข้าใจปะเป็น feel แบบว่าหลงรักคนส่งของอะไรเงี้ย สงสัยกูจะต้องคิดว่าแบบเวลาจะสั่งของใน Shopee ก็คงแบบว่า ที่ไหนใช้แฟลชส่ง <laughs> สั่ง อยากเจอน้องคนนี้ แล้วเขาไม่ได้สั่งแค่วันเดียวนะ1วันปุ๊บ อีกวันหนึ่งสั่งอีก1วันปุ๊บ ให้เจอหน้าน้องเขาทุกวัน เพราะว่าเราชอบเขาเป็น feel นั้น เป็นการจีบพนักงานแบบ Flash Express ด้วยการที่เขาส่งทุกวัน เขาคงคิดในใจเพื่อ <laughs> แต่ว่าขับรถมอเตอร์ไซค์เจอกันประจำ น้องเขาน่ารักนะครับ ยังเหลือคนดูอยู่ไหมเนี่ย นั่นแหละ โอเค ก็เอาง่ายๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะ รีวิวกันแดด จะพยายามทำให้เสร็จ ถ้าไม่เสร็จก็เลื่อน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยซีเรียสในการทำคลิปมากแล้วเนาะ มีความรู้สึกว่าอย่ากดดันตัวเองให้มันเยอะ คนดูก็มีคนดูก็ดี แต่ถ้าคนไหนคลิปไหนคนดูไม่ค่อยเยอะก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย เมื่อก่อนก็นอยอยู่เวลาคนดูน้อย แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าบางน้ำหอมบางคอนเทนต์มันไม่ได้ยั่วให้คนมาดูขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่เดือนนี้คุณรู้ไหมว่า2คลิปที่ออกไปอ่ะ โห ยอดดูอ่ะหลักพันขึ้น รู้สึกโคตรดีใจเลย คือจริงๆแล้วถ้าเป็นช่องที่เขาบอกว่าแสน sub หรือไม่ก็หมื่น sub หรือไม่ก็ช่องคนดังๆจริงเขาคงแบบว่าพันคนดู <laughs> ก็จะออกมากอะไรเงี้ย แต่สำหรับกูคือแบบว้าวอ่ะ ก่อนจะไปวันนี้ผมใช้น้ำหอมตัวนี้นะ ปิ้ง Narciso Rodriguez for Her ตัว EDP สีดำนะครับ ผมรู้สึกว่ามันใช้แล้วมันแบบโอเคเลย สวัสดีครับคุณ อ่ะไม่ต้องบอกนะว่าชื่ออะไร ฝึกอ่านก่อน พัชนารี น่าจะชื่อพัฒนารีนะ พัฒนารี นะครับ ครับผมสวัสดีสวัสดี วันนี้ใช้น้ำหอมตัวนี้ แล้วก็เอาจริงอ่ะ ตอนนี้มีคอนเทนต์ในหัว ก็คือ เอ้ย ลืมบอกไปว่าแบรนด์นั้นอ่ะ เขาจะส่งของมาให้ แบรนด์อันนี้น่าจะเป็นสปอนเซอร์ตัวที่2ของช่องเรา คุณรู้ไหมว่าน้ำหอมกลิ่นชาที่ผมรีวิวไปมันจะมีน้ำหอมตัวสุดท้ายที่เป็นกลิ่นชาไทยอ่ะ ของแบรนด์ วีชายวีชายเขาดูคลิปนั้นแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะส่งน้ำหอมกลิ่นอื่นๆของทางวีชายมาให้ แล้วก็มันมีอันนึงที่ผมชอบมาก คือฉันชอบชื่อเขาแต่ฉันก็กลัวว่ากลิ่นออกมาจะเป็นกลิ่นน้ำมันมวยก็คือ <laughs> กลิ่นแบบที่ชื่อว่ามวยไทย เฮ้ยน้ำหอมกลิ่นมวยไทยคืออะไรอ่ะกลิ่นเหงื่อนักมวยเหรอเงียบอยู่นะถ้ากลิ่นอย่างนั้นน่ะก็ดีนะชอบล่ำดีคือมีซิกแพคแล้วก็มีกล้ามอกเขาเรียกว่าอะไรนะหุ่นลีนอันนั้นเนี่ยก็เริ่ม body shaming แล้วเนาะเริ่มเลวแล้วคือมันน่าสนใจน้ำหอมกลิ่นมวยไทยอ่ะ แล้วเขาก็จะส่งมาให้ก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับทางวีชายเนาะ ขอบคุณมากจริงสำหรับการติดตามที่ติดตามมานานก็ขอให้ติดตามต่อไปผมก็ มีหลายๆสิ่งในช่องที่ ทำดีแล้วแต่ก็มีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงแล้วก็ปรับปรุงที่สุดก็คือนิสัยกูสุดๆ คือคุณก็ต้องเข้าใจว่าผมเป็นคนปกติคนหนึ่งอะไม่ปกติก็ได้ก็คือเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่แบบว่า ก็มีความประสาทแดกบ้างมีความประสาทแดกบ้าง ขอบคุณมากๆจริงๆ เรียนรู้ไปด้วยกันก็หวังว่าช่องจะถึง 5,000 ซับใน เร็ววันนี้อย่างน้อยก็อีก2เดือนอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ถึง 5,000 ซับเนาะเรารู้สึกว่ามันเลขสวยจริงๆพอถึง 5,000 ซับเราก็จะมีความคิดว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะ 6,000 7,000 8,000 ก็คือตั้งความหวังบ้างก็ดี ประมาณนั้นนะครับ ก็จะบอกอ่ะก็ มีคอนเทนต์ประมาณนั้นแล้วก็อีกอันนึงที่อยากทำก็คือผมอยากจะทำคอนเทนต์อันนี้ไม่รู้ว่าคุณจะชอบไหมผมรู้สึกว่ามันสำคัญคือหลายคนมาถาม ว่าเช่นมาเม้นว่าผมอยากจะมีน้ำหอมสักหนึ่งกลิ่นใช้ไปตลอดเลยอะไรเงี้ยส่วนตัวไม่ค่อยแนะนำนะครับอยากให้มีน้ำหอมอย่างน้อย2กลิ่นขึ้นไป กลิ่นหนึ่งเอาไว้ใช้แบบว่าวันชิลๆวันธรรมดาอีกกลิ่นหนึ่งอาจจะใช้แบบไปงานทางการอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะทำน้ำหอมที่แบบว่าเอ้ยแนะนำน้ำหอมเช่นน้ำหอมกลิ่นวันสบายๆน้ำหอมกลิ่น เซ็กซี่อยู่กับแฟนน้ำหอมกลิ่นสำหรับไปเที่ยวแต่ว่าแนะนำแค่ 1-2 กลิ่นที่เรารู้สึกว่าเราใช้จริงอะไรเงี้ยอาจจะมีคลิปประมาณนั้นผมว่าน่าสนใจดีอันนี้ก็คิดไว้เป็นคอนเทนต์เนาะแต่ว่า พอทำคลิปอย่างเงี้ยก็ไม่อยากจะเอาแค่น้ำหอมเก่าๆที่เรามีอ่ะอยากจะไปค้นหาน้ำหอมใหม่ๆมาเพิ่มด้วยเดี๋ยวคุณจะรู้สึกว่าคือจริงๆมันเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่า เขาเรียกว่าไงนะ มันก็รวมของเก่าที่เรามีมันแกงโฮะแหละแต่ว่าเอามาให้ขยายให้มันเข้าใจมากขึ้นว่ากลิ่นแบบนี้มันเป็นทรงเซ็กซี่นะกลิ่นแบบนี้มันเป็นทรงสุขุมนะกลิ่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อคนที่แบบว่ามีน้ำหอมอยากจะมีน้ำหอมแล้วก็มีความหลากหลายทางกลิ่นไม่อยากจะมีน้ำหอมกลิ่นเดียวซึ่งผมก็แนะนำทุกคนจริงๆว่าไม่อยากให้มีน้ำหอมแค่กลิ่นเดียวไม่ใช่ว่ารีวิวน้ำหอมแล้วจะแบบว่าเชียร์ให้ซื้อแบบสิ้นเปลืองน้ำหอมมันก็เป็นสิ่งสิ้นเปลืองอ่ะพูดตรงๆแต่ว่ามีสักสองกลิ่นมันดี ไม่งั้นถ้ามีกลิ่นเดียวอ่ะคุณจะถมแน่นอนแบบเข้าใจคำว่าพอชินกลิ่นอ่ะเราก็จะฉีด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 แต่ปริมาณน้ำหอมที่ถูกต้องที่หอมพอดีก็คือ วันแรกที่คุณซื้อน้ำหอมมาแล้วคุณฉีดยังไงอ่ะนั่นก็คือน้ำหอมที่ คุณควรจะฉีดสมมติว่าอ่ะ คุณอินกับ Narciso Rodriguez for Her อย่างผมวันนี้ผมใช้มาวันแรกผมจำได้ว่าผมฉีดกลิ่นเนี้ย4สเปรย์ไหล่2ข้างอกหลังแล้วมันหอม นั่นก็คือพอแค่นั้นแต่พอเราใช้น้ำหอมแค่หนึ่งกลิ่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเริ่มชินกลิ่นแล้วเราก็จะว่าไม่ค่อยได้กลิ่นแล้วเราก็จะเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลไปเรื่อยๆเราถึงจะได้กลิ่นแต่คนรอบข้างคือตายแล้วอ่ะนั่นแหละก็รู้สึกว่าอย่ามีน้ำหอมแค่กลิ่นเดียวนะครับ โอเคมันจะบ่ายมันบ่ายแล้วแหละให้ทุกคนไปทำงานผมก็จะทำงานเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วแบบผมเป็นคนชอบมาที่ทำงานเร็วกว่าปกติเพื่อที่จะ มาสะสางงาน เป็นคนเป็นบ้าเป็นฟีลแบบว่า เวลาทำงานอะไรเงี้ยมีเพื่อนร่วมงานอะไรขี้เกียจไม่อยากทำ มันเสียสมาธิไม่รู้เป็นโรคอะไรอ่ะก็เลยจะรีบมาทำงานแล้วก็ทำให้เสร็จเสร็จไป มีคนประเภทนี้อยู่ก็คือกูนะครับ <laughs> ไปแล้วทุกคนไว้เจอกันพรุ่งนี้ถ้า ทันถ้าไม่ทันก็เลื่อนสำหรับน้ำหอมไม่ใช่สำหรับครีมกันแดดที่ไม่มีกลิ่นครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ กดออกไงอ่ะไม่ค่อยชินเวลาแบบ ไลฟ์อ่ะพูดตรงๆ อ๋อกดตรงนี้ เฮ้อ